ตายบ่เอากองขึ้นนี่นะ สวัสดีครับพี่น้องมวลชีวิตคนไตในต่างแดนนะครับวันนี้มนพาบ่าววันมากินร้านอาหารไทยนะครับนี่เป็นลาบเชียงใหม่แล้วก็เป็น ลาบหมูดิบนะครับ ลาบหมูดิบนั่นก็คือน้ำตกหมูนะแต่ว่าอาหารยังมาไม่หมด นะครับเนาะเราลองชิมดูนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็อันนี้ก็คือ ต้มยำเครื่องในหมูนะครับ อ่ะชิมเบืองชิมเบืองมาแซ่บบ่ มีน้ำเก๊กฮวยด้วย
กินกับข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวร้อนบ่ เดี๋ยวมนลองชิมก่อนนะ
เอาเลยครับ
เอาเออมืออย่าตกเลย
เฮ้ยข้าวเหนียวเหนียวมากครับ
นะครับ อืม อร่อยครับ <laughs> มากค่ะ อืม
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 สุดยอดครับอร่อยครับ โอ้ย
อืมไม่เป็นไรคุณ
อืมเนาะ
อืม ยอดไม่กวักมวนมาเอาข้างทางนะครับเมื่อกี้
ขอบคุณมากนะ
ไม่ได้ซื้อเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตักเอง
ไม่เป็นไรนะ
อืม
ไม่ช่วย
มัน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 ต่อตั้งมาแหละ อร่อย
ผมครับ
อืมอ่ะกินเลย มาเลยครับไปหน่อยอย่าน้ำลายตามด้วยครับอร่อยนะ
อร่อยมากครับ
อ้าว นะครับ อืม เขาว่าไง อืมอร่อย
ยัง
น่าจะเป็น มันไปยาวลงเลยว่ะ
เนี่ย
อืมกินนะ อืม
สุดยอดครับ
เราจะมีผักข้าวตองไปด้วยนะครับ เขาว่ากึ่งจางยังไงเหรอ
มา
มาแล้วน่ะ
อืม สุดยอดครับ
มันมากินกับน้องจำปนนะมากินจังไหนเป็ดกับมด
มันจะไม่ใช่หมูเลยครับ
อืมให้หมูสุกแล้วเว้ยเนี่ย
อืม
อ๋อมันคือปอบ
เอียงพอกินเอียงเนาะของจำบวนอ๋อ
อืม จอมปกไปนะ
อืม
น้ำตกแล้วก็น้ำตกหมูนะครับก็ คือเป็นของหมูย่างแล้วก็เอามาตกเอามาตกนะฮะ อืม
นี่พริกนะครับ
ด้านจะเป็นไม้ไผ่ แล้วส่วนหลังคาก็จะเป็นหญ้าคาครับ อืม แล้วเราไม่เข้าครัวนะ
อื้อหือ สุดยอด ต้มยำใส่หมู
นั่นๆเดี๋ยวเรา มากินนะครับ ผู้ใหญ่บ่าปังเขานี่เขาว่านี่เขาไม่บ้าง เขาไปงานบุญอ่ะ โดนปลดนักกัน
จ้า
อืม ผมชอบว่าเขาได้ก่อนได้ก่อน
อืม เป็นมะกอกมันหอมมากครับ
ได้มากองว่าเขารับ แล้วกุ้งเต้นก็รับนะ
อืม
รับดิบแล้วก็จะมี ก้อยหอยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ มันหอมแล้วจะเปรี้ยวๆหน่อยฮะ
ใช่ใช่นะครับ อืม จริงๆรับเหลือสั่ง สั่งสองชุดนะแต่ว่า เขายังมาไม่หมด หิวแล้วกินก่อนเลย กินน้ำเก๊กฮวยนะเก๊กฮวยแบบนี้ว่ากินเยอะๆตาลายนิดนึง <laughs> น้ำเก๊กฮวยอะไรลูกกุ้ง มันก็ลูกกุ้งสู้เนาะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะเห็นบางซ่องเขาก็กินกันอยู่ปียา อ๋อใช่เบียร์เบียร์เบียร์ นะครับ อันนี้คือหมูสามชั้นแล้วก็มาย่างอ้าวไม่ใช่ใช่คอหมูย่างแล้วก็เอามา ลาบน้ำตก อืม ข้าวตอง
สุดยอดมากครับ อืม
อืมน่ารีบกินแล้วมา
นะ
อืมอืม เนี่ยไม่ว่าง
แล้วมันมีขาไก่อีกครับ
อืม อืมนะครับ ไปทอดอย่าลืมครับ มาอาหารในมังน้อยจังเราสั่งตั้งเยอะนะครับ เฮ้ย ยี่บอกเองกันเนาะ
อืม
อืม
หอม
นะครับ เขาทำมันได้เหรอ อืม มันรับหรือเปล่า
ลาบดิบอร่อยอ่ะ
น้องพ่อผมเพชรรับให้หนึ่ง มา ขอพูดภาษา อ่าภาษาตัวเองมากนะครับภาษาท้องถิ่นมันหมดนะ อันนี้ไม่ได้โปรโมทร้านเลยอะไรนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวใครมาเที่ยวเกซีอะไรอย่างเงี้ยก็ แวะมาได้นะครับถ้าพี่น้องก็แล้วเนี่ยมาฮอตเกซีเนี่ยก็ ให้มากินร้านนี้นะครับ อร่อยเป็นร้านอาหารไทยค่ะ ราคาก็กันเอง
อืม
เอาเมนูมาให้ดูด้วยเนาะ มันจะอุ้ง แล้วมีอะไรบ้างมาโมเลยให้ดูนะครับ อืมเนี่ยครับ เนี่ยครับอาหารเมนูเขาน่ากินนะครับเนาะ จะมีกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็กุ้งนึ่งมะนาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีหมดเลยทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ลาบดิบลาบสุก แล้วก็มะม่าปลาผัด เอ่อมะม่า ผัดมะม่าหรือก็ อ่าปลานึ่งมะนาว ปลาต้มส้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นปลาต้มยำนั่นแหละนะครับ ตำถาดเขาก็น่ากินนะ เห็นบ่ นี่ฮะตำถาดเขาก็น่ากินนะฮะ ถ้าพี่น้องก็เลยมานะพี่น้องใต้ก็เลยมาฮอตเกซี่ก็มาอุดหนุนมาไป กินได้ค่ะเนาะ แต่ว่าเชียร์รายอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่า บางข้างล่างก็เปิดเปิดปิดปิดเพราะว่าเป็นโควิดครัวอะไรเงี้ยเขาก็กลัวกันแต่ตอนนี้ ไม่มีแล้วนะครับ นี่ครับ มันคำใหญ่ๆเลยแบบวัน
ครับ
อืม
โอ้ยยังไม่หมดเลยครับ
อืมอืม อืม อืม
ลาบดิบเนี่ยอร่อยมากฮะ อืม
ชอบมันที่มีรส ต้องทำอันแล้วก็อีกเถอะ ทำมาให้เขาก่อนเดี๋ยวใช้ยางพวกนี้ แล้วเครื่องในยางแล้วก็เอามาจิ้มแบบนี้นะครับ อืม ตัวตัวอาหารมันต่ำไม่งงก็เลยมองมองไม่ค่อยเห็นชัดฮะ
สุดยอดครับ
นะครับต้องขมูแบบนี้นะไอ้บางปอปุ๋งเหนือกินดู แล้วปอปุ๋งต้องเหนือชุด น้ำมันอะไรของมึง เอามาปรุงหู เนี่ย มันเป็นแบบ อืม สุดยอดครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สามโมงเย็นนะครับตอนนี้หมนก็ จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิปกิน รับเลือดแล้วก็น้ำตกแล้วก็มีอะไรอย่างเลยอาหารยังไม่มาไม่หมดแต่มนขอชิวๆกับบ่าววันนิดนึงนะครับตอนนี้มนก็จะลาพี่น้องไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ